สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนินะคะ มีสื่อ pop up มาแนะนำนะคะ pop up อันนี้เราสามารถตกแต่งเนื้อหาที่เราสนใจได้เลยนะคะ มีมิติสวยงามค่ะ ทำไม่ยากนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ใช้กระดาษปกแข็งนะคะ ขนาด ยี่สิบแปด นะคะ คูณ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วัดกระดาษนะคะ ให้มีระยะนะคะ เจ็ด เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พับขึ้นอย่างนี้เลย พับเขาให้มีมิติอีกนิดนึง พับครึ่งหนึ่งนะคะ วิธีการก็คือพับกระดาษครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้ป๊อปอัพของเรานะคะ มีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ พับครึ่งเลย เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะ ป๊อปอัพของเรานะคะ สามารถเอาตั้งขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะคะ มีรูปทรงมีมิติที่สวยงามนะคะทำไม่ยากเลย เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ